ลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเราต้องเดินทางไปยมโลกครั้งแรกเนี่ยบรรยากาศมันจะน่ากลัวขนาดไหน แต่วันนี้เราจะมาเจาะลึกการเดินทางของตัวละครที่ชื่อซูโม่กัน ซึ่งมันพิเศษกว่าคนอื่นมากๆเลย เพราะว่านี่คือการไปยมโลกทั้งที่ยังเป็นๆอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่นั้นด้วยนะ คือปกติวิญญาณจะเดินไปตามทางของตัวเองใช่ไหมคะ แต่ของซูโม่เนี่ยมีทูตจากยมโลกชื่อหวังหยงเหรินมานำทางให้แบบส่วนตัวเลย
ครับ และภาพระหว่างทางที่เขาเล่ามานี่ก็น่าสนใจมาก คือรอบตัวซูโม่มีแต่หมอกสีดำทึบไปหมดเลย มองไม่เห็นอะไรเลยจริง ๆ นะครับ เหมือนกับเดินอยู่ในความว่างเปล่า
อืม ซึ่งในเรื่องก็บอกว่านี่เป็นกฎของธรรมชาติเลย คนเป็นน่ะจะมองไม่เห็นเส้นทางสู่ยมโลก
อ๋อ เป็นกฎเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องหมอกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปรากฏการณ์ธรรมดานะ แต่มันเชื่อมโยงกับระดับพลังของซูโม่โดยตรงเลย คือในตอนนั้นพลังบำเพ็ญของเขามันยังไม่สูงพอว่างั้นเถอะค่ะ
หมายความว่าถ้าพลังสูงกว่านี้ก็จะมองเห็นได้เหรอครับ
จริงของจักรวาลมันก็อยู่ตรงนั้นแหละ แต่เราจะเห็นมันไหมก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเอง
โอ้โห เหมือนปลดล็อก skill แล้วถึงจะเห็นแผนที่ทั้งหมดเลยสินะครับ แล้วพอการเดินทางอันยาวนานมันจบลง หมอกดำก็ค่อยๆจางไป เผยให้เห็นห้องโถงทองสำริดขนาดใหญ่มาก ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้าเลยครับ คือแบบทั้งสวยทั้งน่าเกรงขามเลย
อืม
ทูตหวังยงรนก็บอกซูโม่ว่า ท่านจือจู้กำลังรออยู่ข้างใน แล้วก็ขอตัวไปทำหน้าที่ของเขาต่อ
จุดนี้แหละค่ะที่น่าสนใจมาก การที่จือจู้ซึ่งเป็นเหมือน หัวหน้าแผนกใหญ่ในยมโลกเลยนะ มารอพบซูโม่ด้วยตัวเองเนี่ย มันผิดปกติสุดๆ
ผิดปกติยังไงครับ
คือตามปกติแล้วคนระดับนี้เขาจะจัดการทุกอย่างผ่านเอกสารที่ส่งเข้ามาเท่านั้นค่ะ ไม่มีการมานั่งคุยกับใครตัวต่อตัวหรอก การที่เขาทำแบบนี้กับซูโม่มันเหมือนการส่งสัญญาณตั้งแต่แรกเลยว่า เด็กคนนี้ไม่ใช่เคสธรรมดาแน่นอน
พอซูโม่ก้าวเข้าไปในห้องโถงแห่งการโอนถ่ายวิญญาณเท่านั้นแหละครับ โอ้โห คนละเรื่องกับข้างนอกเลย ข้างในนี่คือวุ่นวายสุดๆ เหมือนตลาดสดผสมกับออฟฟิศขนาดยักษ์เลย
นึกภาพออกเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ในชุดคลุมสีดำเดินกันขวักไขว่ ในมือมีทั้งแผ่นจารึกหยก ทั้งม้วนตำราเต็มไปหมด แล้วที่ปลายสุดของห้องโถง มีโต๊ะทำงานตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่ง ข้างหลังโต๊ะมีชายชราในชุดคลุมสีดำขนาดใหญ่กำลังก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่
คนนี้เองสินะคะ จือจู้
ใช่ครับ คนนี้แหละ ผู้ดูแลสูงสุดของที่นี่เลย แล้ววินาทีที่พลิกเรื่องราวทั้งหมดก็มาถึงครับ พอซูโม่เดินเข้าไปใกล้ๆ ชายชราคนนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา แล้วก็ยิ้มให้ เป็นรอยยิ้มที่ดูอบอุ่นมากๆ ก่อนจะเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคยว่า อาซู เจ้ามาแล้ว
โอ้โห
แค่นั้นแหละครับ ซูโม่เหมือนโดนสาปเลย ยืนนิ่งตัวแข็งทื่อ เพราะใบหน้าที่อยู่ตรงหน้าเขา คือใบหน้าที่เขาผูกพันมาตลอด 15 ปี
คือถ้าเราไม่รู้เบื้องหลัง นี่อาจจะงงนะว่าทำไมซูโม่ถึงช็อกขนาดนั้น ต้องย้อนความกันนิดนึงว่าซูโม่เนี่ยจริง ๆ แล้วเขามาจากอีกโลกหนึ่งมาเกิดใหม่ในร่างของทารก
ครับ
แต่โชคร้ายที่พ่อแม่ในโลกนี้ถูกโจรฆ่าตายตั้งแต่เขายังแบบเบาะเลย แต่ก็เหมือนมีปาฏิหาริย์นะ มีพระอาวุโสจากสำนักเหมาซานผ่านมาพอดี
แล้วยังไงต่อครับ
ในสถานการณ์ที่เด็กทารกธรรมดาคงทำอะไรไม่ได้ ซูโม่ที่ข้างในเป็นผู้ใหญ่แล้วน่ะจำเป็นต้องเอาตัวรอด เขาเลยตัดสินใจ เอ่ยปากพูดออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ ทารกอายุแค่เดือนเดียวเนี่ยนะ พูดได้
ใช่ค่ะ พูดได้ มันเหนือจริงมาก แล้วการกระทำนั้นแหละที่ทำให้ผู้อาวุโสท่านนั้น ตกตะลึงสุดขีดเลย ท่านเชื่อทันทีว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เด็กธรรมดาแน่ๆ ต้องมีบุญญาธิการติดตัวมาเกิด ก็เลยตัดสินใจรับกลับไปเลี้ยงดูที่ภูเขาเหมาซาน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ดังนั้นใบหน้าที่ซูโม่เห็นในยมโลกตอนนี้ ไม่ใช่ใบหน้าของเจ้าหน้าที่ยมโลกที่ไม่รู้จัก แต่เป็นใบหน้าของพ่อบุญธรรมที่เลี้ยงเขามากับมือนั่นเองค่ะ
เฉลยแล้วนะครับ ตัวตนของจือจู้เขาคือ หยานเต้าชิน นักบวชผู้อาวุโสที่เคยดูแลซูโม่มาตั้งแต่เด็ก
คนที่ผูกพันกันมานาน
ๆ ใช่ครับ แต่เรื่องที่มันบีบคั้นหัวใจซูโม่ก็คือ ท่านหยานเต้าชินน่ะเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ 5 ปีก่อน
เอ้า
ครับ จากการต่อสู้กับปีศาจครั้งใหญ่ เหตุการณ์นั้นมันเป็นแผลในใจของซูโม่มาตลอด การได้มาเจอท่านอีกครั้งในยมโลกแบบนี้ มันเลยเป็นอะไรที่เกินกว่าจะจินตนาการได้จริง ๆ ซูโม่ถึงกับอุทานชื่อท่านออกมาว่า ผู้อาวุโสหยานด้วยความตกใจสุดขีดเลย
แล้วท่านหยานเต้าชินว่ายังไงคะ
ท่านก็หัวเราะอย่างอารมณ์ดี แล้วก็ชวนให้นั่งคุยกัน ท่านบอกว่าในความทรงจำของท่าน ซูโม่ยังเป็นแค่เด็กตัวเล็ก ๆ อยู่เลย เผลอแป๊บเดียว 5 ปีผ่านไป โตขึ้นเยอะเลย
เป็นการเจอกันที่น่าประทับใจมากเลยนะ
มากครับ แล้วท่านก็แค่โบกแขนเสื้อเบาๆเท่านั้นแหละ พวกเจ้าหน้าที่ที่เคยเดินกันวุ่นวายก็พากันออกจากห้องโถงไปหมดเลย บรรยากาศเปลี่ยนเป็นส่วนตัวทันที
หลังจากนั้นก็เป็นช่วงเวลาของการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันสินะคะ
ใช่ครับ
หยานเต้าชินก็ถามถึงเรื่องราวบนภูเขาเหมาซาน ซูโม่ก็เล่าว่าเขาลงจากเขามาได้ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ไปเรียนวิชากับศิษย์พี่หลินเฟิงเจียว
ซึ่งก็คือลุงก้าวที่หลายคนรู้จักกันดีนั่นเอง
อ๋อ ลุงเก้าคนนั้นเอง
ครับ แล้วก็เล่าข่าวคราวของคนอื่น ๆ ในสำนักให้ฟัง
แต่ในบทสนทนามันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ พอหยานเต้าชินได้ยินว่าซูโม่อยู่กับหลินเฟิงเจียว ท่านก็ขมวดคิ้วแล้วถามขึ้นมาเลยว่า เจ้าศิษย์พี่หลินของเจ้าน่ะ ยังไม่ยอมไล่ศิษย์ไม่ได้เรื่องสองคนนั้นไปอีกเหรอ
หมายถึงชิวเซิงกับหวนไฉ
ถูกต้องครับ ท่านหยานเต้าชินนี่ดูหัวเสียมากเลยนะ ถึงกับสบถออกมาแล้วก็บ่นว่า พวกผู้อาวุโสเตือนตั้งหลายครั้งแล้วว่าสองคนนั้นน่ะทั้งไม่มีพรสวรรค์ทั้งไม่ขยันนิสัยก็แย่ เก็บไว้ก็มีแต่จะเป็นตัวถ่วง
แต่ลุงเก้าก็ยังเก็บไว้
ใช่ครับ ท่านบอกว่าแต่หลินเฟิงเตียวก็ดื้อไม่ยอมฟังใครเลย
ประเด็นเรื่องศิษย์สองคนนี้น่าสนใจมากนะ มันไม่ใช่แค่การบ่นเรื่องลูกศิษย์ไม่เอาไหนธรรมดา แต่มันสะท้อนถึงความขัดแย้งในอุดมการณ์ของนักบวชเลยล่ะ
ขัดแย้งกันยังไงครับ
คือในมุมของอย่างเต้าชินที่ตอนนี้เป็นเหมือนข้าราชการระดับสูงในยมโลกแล้วเนี่ย ท่านจะมองในแง่ของประสิทธิภาพ คือคนไหนไม่มีแววไม่มีอนาคตก็ควรจะคัดออกไปจะได้ไม่มาถ่วงสำนัก
อืม
แต่ในมุมของลุงก้าวเนี่ยเขามองในแง่ของความเมตตาหรือหน้าที่ของอาจารย์ที่ต้องไม่ทอดทิ้งศิษย์ไม่ว่าศิษย์จะเป็นยังไงก็ตาม
โอ้โห พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องถูกกิจ แต่เป็นเรื่องของมุมมองที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ มันคือการปะทะกันระหว่างแนวคิดแบบผลลัพธ์นิยมกับมนุษยนิยมเลยนะ
แล้วซูโม่ก็คงอึดอัดน่าดูเลยนะครับ
แน่นอน แล้วเรื่องนี้มันนำไปสู่เกร็ดความรู้ที่สำคัญมาก ที่จะมาเฉลยข้อสงสัยของคนที่เคยดูหนังเกี่ยวกับลุงก้าวมานานเลย
เรื่องอะไรครับ
นั่นคือเรื่องการเข้าเป็นสมาชิกลัทธิเต๋าอย่างเป็นทางการค่ะหยานเต้าชินอธิบายว่าที่ชิวเซิงกับวนชัยมันไม่ได้เรื่อง ก็เพราะสองคนนี้ยังไม่ผ่านพิธีกรรมนี้ ซึ่งมันสำคัญมาก
สำคัญขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ๆสำคัญมากค่ะ การผ่านพิธีนี้มันเปรียบเหมือนการได้รับการบรรจุเป็นข้าราชการสวรรค์อย่างเป็นทางการเลยนะ
หมายความว่าถ้ายังไม่ผ่านพิธีนี้ ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ยังไม่ถือว่าเป็นนักบวชเต๋าเต็มตัว
ประมาณนั้นเลยค่ะ ที่สำคัญกว่าคือพลังที่ใช้มันจะต่างกันโดยสิ้นเชิง เมื่อไหร่ก็ตามที่นักบวชผ่านพิธีรับยันอย่างเป็นทางการแล้ว ยันทุกแผ่นที่เขาวาดขึ้นมาจะได้รับการรับรองจากทั้งสวรรค์และยมโลก
อ๋อ
ทำให้ยันมันมีอำนาจศักดิ์สิทธิ์จริงๆ แต่ถ้ายังไม่ผ่านพิธีนี้ต่อให้วาดยันเหมือนเป๊ะแค่ไหน มันก็เป็นได้แค่เศษกระดาษที่ไม่มีพลังอะไรเลย
โอ้โห นี่เองสินะครับเหตุผลที่เราไม่เคยเห็นชิวเซิงกับวนไฉวาดยันไฉเองเลยในหนัง
ถูกต้องค่ะ พวกเขาต้องใช้ยันที่ลุงเก้า ซึ่งเป็นนักบวชที่ได้รับการแต่งตั้งและวาดให้เท่านั้น เพราะยันของเขาเองมันใช้การไม่ได้
สุดยอด นี่คือการอธิบายระบบพลังของโลกนี้ที่ชัดเจนมากเลยนะ ว่าพลังมันไม่ได้มาจากตัวบุคคลอย่างเดียว แต่มาจากสถานะที่ได้รับการยอมรับจากเบื้องบนด้วย
ใช่ค่ะ เหมือนต้องมีใบอนุญาตก่อนถึงจะใช้อำนาจนั้นได้
แล้วพอหยานเต้าชินเห็นซูโม่ทำหน้าลำบากใจ ท่านก็เลยตัดบทไปบอกว่าช่างมันเถอะ แล้วก็วกกลับเข้าเรื่องที่ซูโม่มาที่นี่
ค่ะ ท่านมองซูโม่ด้วยความเป็นห่วง แล้วก็เตือนว่าอาซู จริง ๆ อยากจะคุยกับเจ้านานกว่านี้ แต่เจ้ายังเป็นคน เป็นร่างกายยังเป็นธาตุหยาง การอยู่ในยมโลกที่เต็มไปด้วยพลังงานหยินนานเกินไปมันไม่ดีต่อตัวเจ้า
ประเด็นเรื่องพลังงานหยินนี่ก็น่าสนใจครับ
ใช่ มันไม่ใช่แค่ความหนาวเย็นธรรมดานะคะ แต่มันคือพลังงานแห่งความสงบนิ่ง การสลายตัว ซึ่งมันตรงข้ามกับพลังหยางของสิ่งมีชีวิตโดยสิ้นเชิง การที่คนเป็นๆไปอยู่ในที่แบบนั้นนานๆ ก็เหมือนเอาแบตเตอรี่ไปแช่ในน้ำเกลือดีๆ นี่เอง มันจะค่อยๆ กัดกร่อนพลังชีวิตไปเรื่อยๆ
เป็นเหตุผลที่สมเหตุสมผลมากครับ แล้วหยานเต้าชินก็เลยรีบจัดการธุระให้ โดยหยิบป้ายประจำตัวอันหนึ่งออกมา มอบให้ซูโม่ บอกว่าเป็นป้ายประจำตัวของแผนกโอนถ่ายวิญญาณ
อืม
พร้อมกับบอกข่าวดีว่าส่วนเรื่องลงทะเบียนชื่อของเจ้านะเราจัดการให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งไอ้คำว่าลงทะเบียนชื่อเนี่ย มันไม่ใช่แค่งานเอกสารธรรมดาใช่ไหมครับ
เทียบกันไม่ได้เลยค่ะ นี่มันคือการแฮ็กระบบอายุไขของจักรวาลโดยตรงเลยนะ
แฮกระบบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือในบัญชีเกิดตายเดิมของยมโลกเนี่ย อายุไขของซูโม่ถูกกำหนดไว้ที่ 180 ปี ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากสำหรับคนทั่วไปแล้วนะ
ครับ
แต่หลังจากที่เขาบำเพ็ญเพียรจนพลังยกระดับขึ้นสู่ขั้นที่เรียกว่าวิญญาณสู่สวรรค์ อายุไขของเขามันเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย
ก้าวกระโดดนี่แค่ไหนล่ะครับ
จาก 180 ปีกลายเป็น 800 ปี
โอ้โห 800 ปีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงข้อมูลครั้งใหญ่ในบัญชีเกิดตายเลยนะ ดังนั้นการที่ซูโม่ต้องมาที่ยมโลก ก็เพื่อมายืนยันตัวตนและอัปเดตข้อมูลนี้ให้ถูกต้อง แต่การที่มีหยานเต้าชิน ซึ่งเป็นถึงจื้อจู้จัดการให้เองเนี่ย มันก็เหมือนกับมีอธิบดีมาทำเรื่องย้ายทะเบียนบ้านให้เองเลยนะ ทุกอย่างเลยราบรื่นไปหมด
เท่ากับว่าการเดินทางครั้งนี้ของซูโม่นอกจากจะได้พบกับผู้อาวุโสที่คิดว่าตายจากไปแล้ว ยังได้อัปเดตอายุขัยของตัวเองเพิ่มไปอีกหลายร้อยปีโดยไม่ต้องทำอะไรเลย
คุ้มสุดๆเลยค่ะ
เรียกได้ว่ามาครั้งเดียวคุ้มเลยนะเนี่ย
แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือข้อมูลที่หยานเต้าชินบอกทิ้งท้ายไว้อีกนิดหนึ่งค่ะ ท่านบอกว่าถ้าในอนาคตซูโม่สามารถบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จมรรคผล บรรลุถึงขั้นเต้าสวรรค์ได้เมื่อไหร่ ชื่อของเขาจะถูกลบออกจากบัญชีเกิดตายนี้ไปโดยสิ้นเชิงเลย
การเดินทางของซูโม่ในครั้งนี้ เลยกลายเป็นเรื่องที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ จากภารกิจที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การมาติดต่อราชการในยมโลก กลายเป็นการได้พบเจอกับบุคคลสำคัญในอดีต
ใช่ค่ะ
ที่พลิกผันโชคชะตาของเขาอีกครั้ง
ไม่ใช่แค่ช่วยจัดการธุระให้ แต่ยังเป็นการแก้ไขข้อมูลชะตาชีวิตครั้งใหญ่ในบัญชีเกิดตายของยมโลก ให้เขาอย่างสมบูรณ์แบบเลย
ใช่เลย แล้วมันก็ทิ้งประเด็นที่น่าขบคิดไว้ได้อย่างคมคายมาก นั่นคือเรื่องการที่ชื่อจะถูกลบออกจากบัญชีเกิดตายเมื่อบรรลุเตาสวรรค์นี่แหละ
ครับ
ที่ผ่านมาเรามักจะคิดว่าเป้าหมายสูงสุด คือการมีชีวิตอมตะ มีอายุยืนยาวไม่สิ้นสุด แต่มันก็น่าคิดนะว่าในโลกทัศน์ของเรื่องนี้ การมีชื่ออยู่ในบัญชีเกิดตาย ต่อให้อายุขัยยาวนานแค่ไหน มันก็ยังหมายความว่าเรายังคงอยู่ภายใต้ระบบของยมโลกอยู่ดี
ยังคงถูกควบคุมโดยกฎเกณฑ์ของชีวิตและความตายสินะครับ
ถูกต้องค่ะ แต่การบรรลุเตาสวรรค์จนชื่อถูกลบออกไป มันอาจจะหมายถึงการหลุดพ้นจากระบบนั้นโดยสิ้นเชิง มันไม่ใช่แค่การมีชีวิตอมตะ แต่คือการก้าวไปสู่สถานะของการดำรงอยู่ที่อยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ของชีวิตและความตายไปเลย
อืม
มันท้าทายความคิดของเราว่าบางทีเป้าหมายสูงสุด อาจไม่ใช่แค่การมีอายุขัยที่ยืนยาว แต่คือการมีอิสรภาพที่สมบูรณ์จากกฎเกณฑ์ทั้งหมดของจักรวาล การมีอยู่โดยที่ไม่ต้องผูกติดกับนิยามของคำว่าเกิดหรือตายนั่นเอง
เป็นคำถามปลายเปิดที่น่าสนใจมากๆเลยครับ